ไอหนู Socialcam อย่ามองสิเขาเขิน <laughs> วันนี้ก็ไปซื้อ พวกเครื่องสำองเครื่องสำอางทั้งหลาย แม่งถูกมาก มันแช่ฟิตได้ไหม จะได้เย็นๆ
ก็แช่ตู้เย็นแค่นั้นแหละ
แล้วก็ อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราซื้อหลอดเล็กอายเขา ขออันนั้นหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะ ของเฮทีดอ ที่ทาจักรแร้ดำ
มีครีมด้วยนะ รักแร้ดำ
<laughs> นี่ ทาก่อนนอน รักแร้ดำนะคะ แต่เขาไม่ได้ใช้เองนะ พี่กวางใช้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์ ถูก เฉพาะอันนี้นะ ถูก ร้อยห้าสิบ
บาท
อันนี้ร้อย
อันเนี้ยสองร้อยเก้าสิบอันเนี้ยร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อย ตอนนั้นเราบอกว่าเอาที่ทารักแร้ดำใช่ไหม อืม ที่ทารักแร้ พี่บอกว่าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครีมมาร้อยห้าสิบ ครีมมาร้อยห้าสิบ อันนั้นสองร้อยเก้าสิบ
เหรอ ใช่เหรอ
ครีมมาร้อยเก้าสิบที่พี่อ่านน่ะ
อันนี้ก็เคสที่รอ นี่ก็เคสที่รอ อันนี้ไม่รู้อะไร อันนี้ก็ไม่รู้อะไร อันนี้ก็ที่ใต้ขอบตา
ทำไมอันนี้ซื้อมาเป็นหน้าแล้วทำไมต้องซื้อขอบตามาอีกด้วย ทำไมไม่เอาอันเดียว
อ้าวก็อันนี้
อันนี้มันได้ทั้งตา
อ้าว มันมันมันไม่ได้เน้นเฉพาะตรงนี้มันได้ทั้งหน้า
ก็มันได้ทั้งหน้ามัน
เออว่ะ
ขอบตาด้วยไปแช่ตู้เย็นอันนึง
งั้นพี่กวางเอาอันนี้ไปน้องมาใช้อันนี้
เอาไปแช่ตู้เย็นอันนึง
โอเค เฮ้ไปได้บ๊ายบาย
ทำไม